เค้กไข่ เค้กไข่ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อขนมให้ลูก ก็เลยทำขนมไว้ให้ลูก เดี๋ยวเลิกเรียนมาก็ แม่หิวขนม ก็นี่เลย ทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอ ลองตัดดูหน่อยสิ อ้อยมีดไม่คม โอเค เออ ว้าว นุ่มมาก นี่ นี่ นุ่มมาก กินไหม มา ใครจะกิน ออกจากเตาใหม่ๆเลย อร่อยไม่แพ้ร้านดัง สุดยอด